สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมนะครับ กับเกม L L v a l i s แล้วก็ Fiora Top Lane นะครับนะ Fiora Top Lane นะ เอ่อ Fiora Top Lane ผมก็น่าจะเจอออนนะครับ เจอออน เออ ใช่ น่าจะเจอ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ เดี๋ยว โยเนะ แล้วใคร sup อ่ะ นี่ป่าแน่นอนนะครับ นี่ป่า วิป่าแน่นอนนะครับ ใคร support เออ ถ้า fiora ไม่ ถ้า เซเลฟีนไม่แน่ก็ไปกลางนะ ไม่ไม่แน่ก็กลางนะครับออนแล้วออนไป sup นะครับนะ แล้วโยเนะก็โยเนะมามากลางแทนนะครับนะ เออ น่าจะเลนกลางน่าจะเป็นนี่ครับเซเลฟีนนะครับ ทีมผมก็จะมีบิดแข้งนะครับทวิตแล้วก็ fiora นะครับ เอ้ย fiora fiora ตัวเราตัวเราชื่อ fiora ป่ะวะจำชื่อไม่ได้ <laughs> what the fuck โอเค เราเจอออนนะครับ โอเค ผมผมชื่อว่าอะไร เออ fiora เจออนนะครับ เจออนวีก็ป่านะครับ ฝั่งนู้นก็มีโยเนะกลางนะ เอ้ย แล้วทำไมเอาอยู่เอาตัวนี้มากลางวะ คือแล้ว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 ทีมเราขาดเวทเว้ย เข้าใจปะทีมทีมเราขาดเวทอะแล้วบิสแข้งอะมันมันต้องดึงเข้ามาใช่ปะมันมันต้องดึงเข้ามาตัวแล้วตามเมื่อกี้ผมเพิ่งแพ้ไปถ้า ถ้าคลิปนี้ ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าคลิปที่ผ่านมา ผมผมได้ลงไปเรียบร้อยแล้วนะ เออ ผมได้ลงไปอีกคลิปหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคลิปของ เลเอ่อป่านะครับ เป็นคลิปของป่านะครับนะ เป็นคาซิกนะครับ แพ้คาซิกแพ้ยับอ่ะอืมคาซิกคาซิกแพ้ยับ เกมทำไมเกมมันเสียงดังอะวะผมขอลดเสียงเกมก่อน มันจะไม่มีผลกระทบต่อการอัดนะ การอัดมันก็จะอัดแค่เฉพาะในในเครื่องแล้วก็เสียงของผมแทนนะครับ ที่จะได้ยินชัด แล้วก็จะได้ยินเสียงพัดลมชัดมาก หักพัดลมออก โอเค แล้วก็อัพอัพหนึ่งมา เล่นนอนนอนนอนเล่นแบบชิวๆเลย ต้องเวลสองก่อน ก่อนออนนะครับออนหายไป ลาดโอเค ผมอัพสองนำนะ ผมอัพสองแล้วค่อยอัพสามตามนะ อืม fiora เป็นตัวละครที่ตีเจาะเกราะได้ดีมากๆนะครับตัวหนึ่ง ถือว่าดีนะครับ และยิ่งโจมตีโดนนะครับ มันก็ จะลด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูด้วยนะครับนะ นี่มันจะตอดได้ดีมากนะครับ โอเคโป๊กได้ดี มันตอดได้ดีครับ ตอดได้ดี อ้าวเจ้า นี่เข้ามาติ โอเค โดน มาซื้อของแล้วนะ ตัวโคตรขี้โกงอ่ะ แม่งซื้อของได้อ่ะ
倒されました。
นี่ผมเอาเอา fiora มาการนี้โดยเฉพาะเลยนะถ้าเจอออนนะครับถ้าออนมันหลุดมาผมนี่ เอ้ยไอ้เชี่ยชิบหายพุ่งพลาด เนี่ยพอพุ่งพลาดแล้วมันก็จะลด cooldown ค่อนค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะ อัพหนึ่งครับ โอเคปล่อยไปให้มันดันให้ดันให้มันดันเข้ามามั่งแล้วก็วาร์ปกลับบ้านไป เฮ้ยว่าไงเพื่อน โอเครองเท้า เจอออน สู้ค่อนข้างยากนะออนเนี่ยผมเจอต้นเจอแบบ เจอแทบทุกเกมอะในแรงอะ
敵を倒しました。
คือคนเล่นเป็นนะแม่งโคตรเถื่อนเลยนะครับนะมันเป็นตัวละครที่เถื่อนมากๆนะถ้าบอกตรงๆนั้น
味方が倒されました。敵を倒しました。敵を倒しました。
อ๋อ เอาเลือดกลับคืนนะ โอเค คือมันมันเป็นตัวละครที่เคลียร์ creep ได้ค่อนข้างแบบไม่ไหวนะแต่ <laughs> เราก็ stack creep อยู่อย่างเงี้ยนะเออเนาะ แล้วก็ stack creep ของฝั่งนู้นอยู่เรื่อยๆนะ เราไม่ต้องรีบนะ โอเค โอเคโดนอยู่ มันตอดด้วยเวทอะ นี่แน่ขอเลือดคืน นี่แน่ โอ้จะตายเอา โอ้ผมแฟดพลาด เยี่ยมเมื่อกี้ผม ผมกดเข้าไปปุ๊บแล้วผมแบบ เข้าเข้าใจคนที่แบบอารมณ์คิดไม่ทันนะ เออผมคิดไม่ทันเลยนะเว้ยตอนนั้นแม่งสมองแม่งตันเลยไม่รู้ผมไม่ได้คิดอะไรเลยแบบว่าอยู่ๆมันก็แฟดเข้าไปปุ๊บคือในหัวมันคิดว่าแฟดเลยแล้วนิ้วมันก็กดตามไปเลยเข้าใจปะคือเป็นคนคิดไวอะพอคิดไวปุ๊บแล้วพอแฟดเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นเราไม่ได้คิดต่อว่าเอ้ยเราแฟดเข้าไปแล้วเราต้องทำอะไรเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแฟดเข้าไปปุ๊บ
レーンのタワーが破壊され
เออยืนเห็นนะเห็นจังหวะหนึ่งนะที่ผมจะยืนนิ่งๆไว้นะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะตัดต่อนะครับนะเดี๋ยวผมจะจะเออเขาเรียกว่า จะให้ดูแบบเป็น delay นะครับนะเออว่าเออผมยืนนิ่งๆจริงๆนะผมยืนนิ่งๆสักประมาณศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ ศูนย์จุดห้า วิเออแล้วผมค่อยเดินกลับมานะครับมันเป็นจังหวะที่แบบว่าออดมันมันหลบออกไปแล้ว แล้วผมก็แบบเออทำอะไรไม่ถูก what the fuck นะนี้แล้วก็โดนป้อมยิงตายไปเลย
敵を倒しました。倒されました。
อ๋อ เอาหน่อยเพื่อนยิงยิงเออสวย
味方が倒されました。
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตีแรงจัง ตีแรงจังพ่อ โอเค เฮ้ยอย่า อย่า เฮ้ยโอ้เอ็งมายังไง เอ็งเป็นใคร
ミッドレーンの
เฮียแม่ง
攻撃されています。
โอ้โหแบบ
倒されました。
มาไงวะเฮ้ย เย็ดคก เอาเลยเพื่อนฆ่ามันกูทำอะไรไม่ได้แล้วเพื่อนไม่ได้เล่น fiora โคตรนานนะครับเฮ้ยแล้วทำไมเดินอ้อมอย่างนั้นนะ เอ้าเฮ้ยเดินอ้อมเฉย เอ้ยงงงงครับผมงงนี่โยเนปาดไปปุ๊บทวิตยิงยิงแลกไป เฮ้ยทำไมเลนกลางเรามันเดินอย่างนั้นวะมันเดินดูโง่จังวะ ตายไปสามตัวละไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราได้ของแล้วใช่ปะต่อไป นี่นะขึ้นนี่เลยเจาะเกาะแม่งเลยครับ ขึ้นนี่เลยเอาอึดด้วย
破壊します。アンストッパブル。敵を倒しました。倒されました。ランページ。
มันแก๊งดีนะไอ้เหี้ยเนี่ยหลายรอบแล้วเอามันฆ่ามันอืออือ อือมันพุ่งหนีได้เอ้ยฟาดเออยิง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 นั่นแหละเพื่อนทำดีเออ หนึ่งตายสี่ว่ะหนึ่งสี่หนึ่งว่ะอ่ะเอาว่ะสกอร์สวย <laughs> ดีใจดีใจเฉยสกอร์ตายได้สกอร์ตายดีใจเฉย what the fuck โอเคครับแล้วบอมป้อมบนบนเราได้มานะอุ้ยแล้ว อยู่ในเขาปล่อยลิสตรงกลางน่าจะเสียป้อมนะ ไปกันก่อน กันแล้วก่อนอ้าป้อมแตก อือ เฮ้ยแล้วเราป้อมได้ป้อมล่างมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วผมผมไม่รู้เลยลืมตามข่าวครับฮัลโหล โอเคทีมเราเล่นดีครับรอบนี้ทีมเราเล่นดีถึงเราจะเล่นไม่ดีแต่ทีมเล่นดีก็ดีแล้ว <laughs> What the fuck โอเคเอาไปปะทะอ่อนๆน่าจะเห็นเราแล้วเราจะน่าจะเห็นนะ อืม อืม ตัวตัวได้หมดอ่ะเพื่อนฮัลโหล
味方が倒されました。シャットダウン。
เออ เฮ้ยยังเก็บมาได้เว้ยเล่นเข้าหาเหลือเกินเล่น top lane แล้วเข้าหาเหลือเกินคือความคิดอย่างเดียวคือกูต้องฆ่ามึงให้ได้มึงต้องตายอะไรกัน <laughs> นะ คือตัวเองตายไม่เป็นไรเว้ยขอฆ่ามันได้ได้พอ หงุดหงิดหงุดหงิดเฉยๆ คือเฮ้ย เออแล้วเข้า เข้ามา เย้ยใครได้มังกรเอ้ยเราได้มังกรด้วยเมื่อกี้เราตีได้ เราออนเราออนออกไม่ได้อืม โอ้แล้วกูตายกูก็ออกไม่ได้เหมือนกัน อืม เออเออเอาว่ะ carry กู carry กูเก็บมาได้ เหลือออนออนตายไปจังหวะนี้ carry กูสองตัวนี่แล้ว carry กูตายไปตัวหนึ่งแล้วก็เก็บเก็บมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ยิงแล้วก็โดดหนีจังหวะนี้ตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าโอ้โหแล้วไม่ตายอึดเอาแล้วไปตี creep โอ้เอาเลือดตีเอาเลือด โอ้โหตีอย่างว่องไวอื้อหือไวปานสายฟ้าจังหวะนี้จะเจอเปล่าจะเจอฟลอเรนติโน่ไม่ใช่ไอ้คนละตัวเลย จะเจอ fiora หรือเปล่าไอ้ fiora มันเราหรือเปล่า what the fuck จะเจอมิสฟอร์จูนหรือเปล่าโอ้โหเจ้ลิ้นพันกันไปแล้ว เรียกชื่อมัวซัวตัวเหล็กไปหมดแล้วครับจังหวะนี้นะ โอเคเราจะไปเลนล่างเหมือนเดิมนะครับให้บิสแคนเขาไป นู่นนะครับเลนกลางแทนนะครับเราไปเลนล่างนะเดี๋ยวเราบอดไว้แล้วกันนะเพื่อนติดขนาดนั้นแล้วเจ้า เฮ้ยเราตีปูด้วยปูเพิ่งเกิด อืม เย้ได้มาแปดสิบกว่าบาทโอเคได้ของแล้ว ก็อึดอยู่นะฟิลล่ามก็เล่นสนุกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมันเรียกพวกเปล่ามันยืนนิ่งอย่างนั้น เฮ้ย
味方が倒されました。敵を倒しました。タワーが破壊されました。
โอ้โหแล้วเราเอาเราไม่ได้เก็บเลยครับเราไม่ได้ฆ่าเลยครับเมื่อกี้เราไม่ได้ฆ่าเลยครับโอ้โหบอกเลยเหลือจะเชื่อนะ ขนาดฝั่งนู้นนะยืนยืนให้เราตีเลยนะนะโอ้โหเราไม่ได้เก็บเลยนะครับเพื่อนเราเก็บกันหมดเลยนะครับ เหลือจะเชื่อนึกว่าเล่นตัวแทงนะ แหม่ damage ไม่ต้องครับ assist อย่างเดียวก็พอ นั่นนึกว่า support นะอืม แล้วเห็นอย่างนี้หรือเปล่าจะปาหรือเปล่าโอ้โหไม่ปานะครับฝั่งนู้นมีลมพอดี โอเค เมื่อกี้สองหนึ่งแล้วก็ยังโอเคอยู่นะครับเขายังเออเอออยู่นะเมื่อกี้โอ้โหแล้วโดนผลักมาแล้วโดนยิงสวนเข้าไปทีเดียวแทบร่วงเลยเอาแล้วเราได้ป้อมกลางมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เราสนใจแต่ การโจมตีกับออนนะนะ สู้กับตัวแทงเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับการที่แบบว่าเขา skill มาแล้วเราก็ skill สองทันอย่างเงี้ยมันทำให้ที่แบบว่าแล้วเรา stun เขาได้นะเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหความรู้สึกตอนนั้นนี่มันว่าฟินนะฟินสุดๆไปเลยนะ
味方が倒されました。
โอเค แล้วมีการออนเกิดขึ้นแล้วตอนตอนนี้ศิลปินไม่อยู่
味方が倒されました。敵のダブルキル。
โอ้ เออกูหายหายอย่างว่องไวเฮ้ย quadra kill เลย ใครวะ fiora มิสฟอร์จูน
ボットレーンが倒されました。
อุ้ยเจ็บ
タワーが破壊されました。
โอ้ ทำอะไรไม่ได้เลย เราโดน skill เซราฟีนไปทีเดียวนี่เราตายเลยนะ โอ้ดูโอ้โห มิฟอร์จูนยิงทีเดียวนะครับ หายไปครึ่งหลอด แล้วเราไม่มี skill ที่แบบอื้อหือเพื่อนเอ๋ยโอ้โหแล้วเก็บมาได้ เก็บมาได้หรือเปล่าเก็บมาได้สองตัวจังหวะนี้แล้วตายหรือเปล่า ยิงยิงโอ้โหยิงไม่เข้าแล้วเซราฟีนหยุดได้แฟดมาอย่างนี้แล้วยังไงต่อหรือเปล่าโอ้โห skill หลบมา เหลือเซราฟีนตัวเดียวครับ นี่ไงยิงไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วโดน skill เรียบร้อยเลยโอ้โห เหลือจะเชื่อ skill อย่างโคตรพ่อก็แม่แรงนี่กูตายไปสิบตัวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ตายไปสิบตัวเลย โอเค
敵を倒しました。シャットダウン。味方が倒されました。敵を倒しました。危険。バロンを攻撃。
ถอยนี่ครับรออะไร โอเค สุกแค่นี้กูก็เกือบตายแล้วเนี่ย โอ้
敵チームがバロンナッシャーを倒しました。
อ้าว เฮ้ยโย่เหี้ยอะไรวะเนี่ย ตี
味方が倒されました。
อ้าว เออ เออเออเออเอามันเอาแทงมันแทงมันหนาเกินโอ้โหแทงมันตัวเดียวก็เกือบเกือบฆ่าได้โอ้โหแล้วเก็บได้หมดเลยอย่างนี้จังหวะนี้แล้วเหลืออะไรครับ จะเหลืออะไรครับพี่น้องกดยอมแพ้พี่รอเหี้ยอะไรครับ ล่ะ โอเคแพ้อีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคแพ้